สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดเขาสนามแจงนะคะ นี่ค่ะ ต้องเดินขึ้นบันไดไปอีก เพื่อนๆ ไป สู้ไปด้วยกันค่ะ Let's go ที่นี่ก็บอกมีฝนตก เมื่อวานฝนตกเพื่อนๆ รู้สึกอากาศชื้นดีจังเลย606 ขั้น <laughs> เพื่อนๆ606 ขั้นค่ะ มากี่ขั้นเนี่ยก้นเริ่มหย่อนแล้ว <laughs> ทุกคน มากี่ขั้นก้นเริ่มหย่อนแล้วค่ะ มุมสูง มุมสูงอำเภอบ้านหมี่ค่ะทุกคน ภาพมุมสูงอำเภอบ้านหมี่ค่ะ ส่วนนี้คือรอยพระพุทธบาทคู่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งประดิษฐานอยู่ใน มณฑปค่ะ ดูสวยงาม เข้มขลังมากเลยทุกคน จะบอกว่าเราเปิดไฟไฟไม่ติด เราต้องใช้แฟลชในการถ่ายทำคลิปนี้เลยนะคะเพื่อนๆ พอลงมาด้านล่าง หลวงพี่ถามว่าโยม เปิดไฟหรือเปล่า บอกเปิดแล้วหลวงพี่แต่เปิดไม่ติด บอกขึ้นไปใหม่สิ ฉันเปิดให้แล้ว <laughs> พอดีเราใช้แฟลชในการถ่ายทำคลิปนี้ค่ะ และนี่ก็คือภาพมณฑปที่เราเข้าไปไหว้รอยพุทธบาทนะคะ มาถึงแล้วค่ะรอยพระพุทธบาท ทุกคน มาถึงแล้วค่ะ เราเข้าไปสักการะมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมศิลปะ วัฒนธรรม รูปปูนปั้น ศิลปะของเขมรนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปรับชมไปด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนแต่จะย้อนแสงสักหน่อยนะคะกว่าเราจะขึ้นมาถึงเนาะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะทุกคน
ทางเดินเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดเลยนะคะ ให้เราเดินสักการะได้ทั่วถึงเลยค่ะ
ไปค่ะเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เดินง่ายมากเลยค่ะทุกคน เดินง่ายมากเลย เดี๋ยวแล้วก็มาถึงจนได้ นี่ค่ะสวยงามไหมคะ
เพื่อนๆเดินชมไปด้วยกันนะคะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ส่วนนี้คือแท่นที่บูชาพระศิวลึงนะคะ ที่เขาแนะนำให้นำน้ำขึ้นมาบูชาขอพรนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านหน้านะคะ
เป็นศิลปะของเขมร สวยงามมากเลยค่ะ ดูหน้าปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ชมด้านในกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือบริเวณด้านในของปราสาทนะคะ นี่ค่ะทุกคน กราบขอพรเลยนะคะ ดูศิลปะงดงามมากเลย ก็จะมีนักบุญทยอยกันเข้ามากราบขอพร กันเนืองๆนะคะเพื่อนๆ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าเข้ามาสักการะแล้วต้องปิดประตูให้เขาด้วย เพราะน้องลิงเยอะมาก นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ภายในปราสาทนี้ก็ยังมีรอยพระพุทธบาทอยู่นะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือรอยพระพุทธบาทนะคะ และณจุดตรงนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของบูรพคณาจารย์คือสรีระของหลวงพ่อเกษมนะคะ ผู้ก่อตั้งที่นี่ค่ะทุกคน และที่นี่ก็ยังมีท้าวเวสสุวรรณให้กราบขอพรกันด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ เราต้องขอจบคลิปนี้ลงก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ